นะคะ หนึ่งแสนถึงสองล้านนะคะ อายุที่ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ อายุที่ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ ถามว่าสาเหตุของการประกันบริษัทเดิมคือบริษัทอาคเนย์เท่าที่ทำผ่านมา สี่ ปี ที่สหกรณ์ทำมา สี่ ปีนะคะ ในเดือนมิถุนาคณะกรรมการมีมติว่าให้ฝ่ายจัดการทำหนังสือสอบถามไปว่าคนที่อายุ หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะคะ บริษัทอาคเนย์ให้ทุนประกันแค่ สามแสน นะคะ ก็ให้ฝ่ายจัดการทำหนังสือไปว่าคนที่อายุ หกสิบห้า ให้มากกว่า สามแสน ได้ไหม เนื่องจากว่าเราเก็บสถิติแล้วสมาชิกเราที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ด ปีขึ้นไป มีหนี้ถัวเฉลี่ย สามล้านสาม มีเงินอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะ เราก็ดูแล้วสหกรณ์เราต้องมีความเสี่ยงแน่เลย เพราะว่าสมาชิกเวลาก่อนกู้อายุ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ก็บอกว่าเดี๋ยวได้บำเหน็จได้กบขก็จะมาตัดจะมาชำระบางส่วน พอทำมาได้ปีสองปี สมาชิกก็ไม่ได้มาตัดไม่ได้มาชำระ นั่นหมายถึงว่าเมื่อสมาชิกอายุ หกสิบห้า จะมีหนี้ถัวเฉลี่ยอยู่ที่ สองล้านสาม ถ้าถึงแก่กรรมจะมีภาระหนี้อยู่ที่ล้านสี่ที่ผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดชอบ คณะกรรมการก็มองแล้วว่าหนังสือที่เราขอไปเนี่ยเดือนมิถุนา พอมาเดือนตุลาถามฝ่ายจัดการว่าอาคเนย์ตอบมายัง ฝ่ายจัดการก็คือยังไม่ได้รับคำตอบจากบริษัทอาคเนย์นั่นหมายถึงเมื่ออายุ หกสิบห้า ปุ๊บ สมาชิกจะเหลือประกันแค่ สามแสน ภาระจะไปตกอยู่กับผู้ค้ำประกันนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้รับคำตอบจากบริษัทเดิมมา ในเดือนตุลาคณะกรรมการก็ดูและพิจารณาทั้งสามบริษัทแล้วก็เห็นว่าบริษัทของ กรุงไทยเอ็กซ่า ห้าร้อยห้าสิบ อายุไปจบที่ เจ็ดสิบ นั่นหมายถึงว่าเมื่อท่านมีหนี้นะคะ สมมุติว่าท่านมีหนี้ตอนอายุ หกสิบห้า นะคะ แล้วต่อเนื่องไป หกสิบหก ที่ล้านห้าหรือ สองล้าน ท่านต่อเนื่องได้เลยจากสถิติของสมาชิกเราที่มีความเสี่ยงนะคะ ต่อเนื่องไปถึงอายุ เจ็ดสิบ การเก็บเบี้ยประกันของเราคือเอาหนี้ตั้งลบหุ้นลบสวัสดิการลบ
การประกวดราคาให้ยื่นซองตั้งกรรมการรับซองเปิดกันมาแล้วเรียกมาเจรจาต่อรอง นะ ไม่ใช่ทำอย่างที่ท่านทำอย่างนั้นอยู่ที่ผ่านมานี้
ครับขอบคุณครับท่าน นะแต่ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกครับ การทำประกันชีวิตเนี่ยมีหลายครั้งหลายปีต่อเนื่องผมอยากให้มองในแง่พัฒนาการ พัฒนายังไง เมื่อก่อนไม่มีใครอยากค้ำประกัน เราก็เลยริเริ่มเมื่อสี่ปีที่แล้วโอเคลองผิดลองถูกกัน วันนี้เนี่ยเราปรับจากระบบเดือนต่อเดือนซึ่งมีสิบสองกรมธรรม์ จะเป็นต้องอธิบายพัฒนาการนะให้มันเหลือกรมธรรม์เดียวหมดณเดือนมกราคมสองห้าห้าเจ็ดไอ้ขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านเนี่ย เรายอมรับว่ายอมรับว่ามันยุ่งยาก นะและช่วงเปลี่ยนผ่านปีนี้ก็ได้อาศัยทีมงานเนี่ยได้จัดกระทำ และเราไม่ได้ละเลยเราไม่เอ่อผมผมไม่กล้าพูดว่าตัวผมนะฮะ เอ่ออย่างเดียวก็ทีมคณะกรรมการพยายามพิจารณาให้เกิดประโยชน์สูงสุดณวันนี้ เราช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย เราทำได้ขนาดนี้ เราจะรับข้อเสนอของท่าน ว่าสิ้นปีนี้งบ ประกันครั้งนี้ หมดณเดือนมกราคมยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าห้าแปด เพราะฉะนั้นก่อนถึงเวลามันจะต้องเตรียมการเราจะเปิดรับรับคำเสนอของท่านนะว่าจะเปิดให้มีการประมูลมีอะไรก็แต่แต่ไม่ที่ผ่านมาเนี้ยไม่ ถ้าใครจะมีข้อมูลอย่างอื่นผมไม่ทราบแต่ในนามคณะกรรมการ ขอยืนยันว่า ได้คิดพิจารณาก่อให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกเท่าที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือ นะไม่ปฏิเสธท่านนะครับแล้วก็ขอรับไว้ว่า ปีหน้าถ้าจะก่อนจะครบปีนะเปิดมาเลย ลงเว็บไซต์ลงอะไรก็ว่าไป นะครับขอให้เข้าใจว่ามันเป็นพัฒนาการที่เราก็เรียนรู้ด้วยครับ ขออนุญาตเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
คือผมขอถามต่อนิดนึงว่าเซ็นสัญญาหรือยังครับไกกรุงไทยแอคซ่าเนี่ย
ผมขออนุญาต
คือคือมติเนี่ยลงไปแล้วเพราะว่าการ
คือถ้าคือมติแล้วมันเปลี่ยนได้คือถ้าไม่เซ็นสัญญาเนี่ยถ้าที่ประชุมเห็นว่าทำอย่างเงี้ยสมาชิกเสียผลประโยชน์
เซ็นไปแล้วเซ็นไปแล้วฮะ
เซ็นเมื่อไหร่ครับ
ครับก็ขอรับความคิดเห็นของท่านเนี่ยนะ
ไม่เซ็นเซ็นเมื่อไหร่ครับเพราะผมที่ทราบมายังไม่ได้เซ็นนะครับ
การเตรียมการของฝ่ายจัดการนะคะ
สัญญา
ก็คือต้องต้องหักจากเงินปันผลของสมาชิก ในปีนี้ท่านจะเห็นว่าเงินปันผลของท่านถูกหักนะคะ เพราะฉะนั้นใน สี่ ปีที่ผ่านมาถามว่าเราประกวดไหมกับบริษัทเดิมก็ไม่ได้ประกวด
ไม่ใช่ผมถามว่าตอนนี้ท่านเซ็นสัญญากรุงไทยเมื่อไหร่
เราเตรียมจ่ายวันที่ยี่สิบเก้า
คนใหม่เรียบเรียบ
นี้แล้วค่ะ
ถ้ายังเนี่ยที่จริงถ้าคือตามหลักกฎหมายแล้วถ้ายังไม่จ่ายเงินสัญญานั้นยกเลิกได้
เก้า มกราคม
ผมอยากให้มีการประกาศประกวดราคาตั้งแต่ปีนี้ให้เปิดเผย ยังทันครับถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามกราคมห้าเจ็ดเนี่ยยังทันยังมีช่วงเวลาเดือนเศษ ประกาศใหม่
ครับ
ประกวดราคาเปิดซอง
ครับ
โดยเปิดเผยให้ชัดเจน
ท่านครับ เซ็นไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ จบแล้ว
ก็เซ็นเซ็นสัญญาไปแล้วครับ
เซ็นมาที่เท่าไหร่ครับเพราะเมื่อสัปดาห์นี้ผมต้องเช็คดูว่าจะไม่ได้เซ็นเลยจากข้อมูลที่ผมได้มา
มติมติกรรมการดำเนินการค่ะ มติกรรมการ
มติว่าเกินการเพียงแต่
คือ
ดำเนินการ
ว่าให้
คือ
จบแล้วค่ะ
ให้ว่าจ้างบริษัทนี้แต่ไม่ได้เซ็นสัญญานะครับยังไม่ได้จ่ายเงิน
ครับขออนุญาตเสริมท่าน นิดนึงนะ คือคือจริงๆแล้ว ด้วยความเคารพนะท่านสองท่านนี่ผมเคารพเชื่อใจในความท่านบริสุทธิ์ใจนะครับแต่ก็มีทีมงานที่ไม่ค่อย เทาๆเยอะฝากท่านประธานคนใหม่นะครับ ท่านครับถามอีกประเด็นว่าเรา เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ว่าด้วยการพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือไม่ถ้าเกิดท่านทำตามท่านสบายใจได้ หากไม่ทำตามท่านจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะครับมติที่ไม่ชอบนะครับขอให้ทบทวนอีกทีผมไม่รู้แล้วว่าข่าวลือต่างๆว่ากรรมการเจ็ดกรรมการอำนวยการเจ็ดท่านจะหมดวาระหมดอำนาจจะต้องเร่งทำก่อนภายในสี่เดือนผมไม่ทราบแต่ผมทราบว่าไม่มีการประกาศผมจำได้ครับ ปีห้าสองมีการประกาศมีบริษัทหกรายเข้ามาประมูลยื่นซอง ก็ตกลงกันได้แต่นี้ไม่มีการประกาศเพราะไม่เห็นมีประกาศเลย การประกาศทำให้เกิดประโยชน์นะครับ คนคนที่ได้ประโยชน์คือสมาชิกหก สมาชิกได้ประโยชน์ ผมได้เสียหกพัน ห้าสิบบาท เนี่ยปีนี้หักผมไปถ้าเกิดยื่นปุ๊บอาจจะได้สี่ร้อยแปดสิบก็ได้ ต่ำกว่าห้าร้อย
ก็ไม่ผิดค่ะ
นะครับมติต่างๆเนี่ยมันมันมันถ้าเกิดชอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีการถอดถอนและมีปัญหาเนี่ยเปิดวิสามัญได้นะครับ ดูข้อกฎหมายและข้อบังคับนะครับก็ให้เปลี่ยนได้เปลี่ยนทำได้ถูกต้องเราได้ลงอย่างสง่างามไปไหนเจอกันนะครับผมเชื่อท่านสสยุนิตเอ่ยชื่อนิดนึงกับท่านประธานผมเคารพผมเชื่อในบริสุทธิ์ด้วยแต่ก็มีคนบางส่วนนะที่อยู่ล่าอยู่ข้างๆทำให้องค์กรเสียหายนะครับผมว่าอย่างนี้ไม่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 สนุกแน่นะครับอยากให้ ทำถูกต้องตามระเบียบที่เขาประกาศมาเนี่ยนะมีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะผมดูแล้วบางทีเนี่ย มีการเปลี่ยนได้ทบทวนได้ ทำเถอะครับความสบายใจเกษียณไปไปไหนมีคนยกมือไหว้ มีโอกาสทำความดีก็ทำนะครับเอ็กซ์เซอร์ถ้าเกิดโอกาสแล้วก็จะไม่มีแล้วก็ฝากนะครับให้ทบทวนนิดนึงขอบคุณท่านพสดิเรกนะครับที่ที่มีโอกาสเสนอแนะขอบคุณคณะกรรมการที่ยังอยู่นะครับเพราะเราเป็นสมาชิกผลประโยชน์ต้องช่วยกันดูนะครับเพราะการตรวจสอบต่อไปต้องเข้มข้นตลอดเพราะว่ากลิ่นไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยสหกรณ์เราถ้าเกิดโรคไปหรือมีปัญหาตรวจปุ๊บมีคนถอนเงินออกเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะนะผมไม่เก่งในการเงินการทองครับขอบคุณครับถ้าเกิดมีโอกาสเปลี่ยนขอให้เปลี่ยนครับ
ครับก็บอกแล้วว่ารับข้อเสนอช่วงเปลี่ยนผ่านผมไม่ได้ขอนะผมเล่าความจริงแล้วก็ปีหน้ามัน ก็อีกไม่นานเนี่ยเราถ้าเราไม่รับมาทำเนี่ยก็ ก็
ผมถามว่าสัญญาเซ็นวันที่เท่าไหร่ครับเอามาเอามาให้ดูว่าอะไรเพราะเป็นมติกรรมการว่าจะจ้างกรุงไทยแอคซ่านะครับไม่ได้เซ็นสัญญากับกรุงไทยแอคซ่า
ไม่มีหน้าขึ้นมา ก็เซ็น ก็อย่างนี้ได้ไหมครับท่านดิเรกครับ
คือท่านยังไม่ยกเลิกได้ครับ
เข้าใจฮะผมเข้าใจทีนี้ว่าถ้าเรายินดีให้ท่านดูหลักฐานที่เซ็นว่ามันเราเซ็นลงชื่อไปแล้วอะไรทำแล้วเนี่ยแล้วก็รับข้อเสนอท่านแล้ว
เรื่องนี้
ว่าปีหน้าเนี่ยมันก็ใช้ปีเดียวเอง
ทีนี้ผมพยายามสงสัยว่าทำไมต้องเร่งเซ็นในเมื่อมันมีคำถามที่ขึ้นเว็บบอร์ดของสหกรณ์อีกมากมาย
เพราะว่ามันจะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะนำเงินจ่าย
มันมีเวลาเหลือตั้งเดือนกว่าที่จะที่จะทำทันได้อีกเดือนกว่าเสร็จจะทำได้ ประกาศประกวดราคาทัน ท่านทำไมต้องไปรีบเซ็นในเมื่อจะมีข้อครหาอยู่มันขึ้นไปในเว็บบอร์ดเยอะแยะมากมายเรื่องนี้ ก็รู้ว่ามีคนสงสัยอยู่มีอะไรอยู่แต่ที่จะรอให้เคลียร์ก่อนกรรมการไปกลับเร่งเซ็นสัญญา ข้อสงสัย
ขออนุญาตครับ เอ่อเรื่องนี้นะครับขอสนับสนุนว่าการ จะดำเนินการเนี่ยผมดูแล้วว่าถ้าเรา เอ่อ ทำไปก็จะถูกครหานะครับเพื่อให้ความเคลียร์นะครับว่ากรรมการเราทำงานกันได้ โปร่งใส นะครับไม่ต้องรีบไปดำเนินการเหลือเวลาอีกเป็นเดือนนะครับประกาศสอบเอาปีนี้นะครับไม่ต้องเลื่อนไปปีหน้าครับเอาปีที่มันจะขึ้นไอ้มกราห้าเจ็ดเนี่ยครับที่จะหมดสัญญาเนี่ยไม่ต้องไปผ่อนไป
วิตเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องผลประโยชน์นะครับมีเงินเป็นจำนวนมาก ทีนี้ผมขอพูดตามหลักการ นะครับ คือแน่นอนแหละกรรมการทำไปแล้วเขาก็ต้องยืนยันว่าเขาทำถูกเขาจะมาบอกว่าทำผิดได้ยังไงนะครับ ประเด็นก็คือว่าสหกรณ์มีระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ ก่อนที่จะจ้างใครเนี่ยกรรมการลงมติแล้วยังว่าจะซื้อหรือจ้างโดยวิธีใด ถ้าลงมติลงไว้เมื่อไหร่ แล้วเหตุผลในการที่ใช้วิธีที่กำหนดนั้นมีเหตุผลอย่างไร มีประโยชน์กับสมาชิกอย่างไร นะครับ ถ้า กำลังเนี่ยผมไม่พูดว่าใครถูกใครแพงมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของธุรกิจ สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าทำถูกหรือเปล่า และถ้าจะตอบก็คือว่าที่ไม่เปิดซองไม่อะไรเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีว่าสืบราคาทำยังไงสอบราคาทำยังไงประกวดราคาทำยังไงวงเงินเท่าไหร่มันมีเขียนไว้ชัดเจนเลยครับทางออกของกรรมการก็บอกว่าฉันใช้วิธีพิเศษ วิธีพิเศษก็ต้องมีเหตุผลว่าที่จ้างพิเศษเพราะอะไรเนี่ยสมาชิกมันถูกที่สุดเลี่ยดินแล้วถ้าไม่จ้างบริษัทนี้บริษัทอื่นไม่สามารถทำได้ก็ว่ากันไปตามเหตุผลอิงระเบียบสำนักสหกรณ์มีระเบียบของตัวเองแต่สิ่งใดที่ไม่เขียนไว้ก็ต้องดูว่าสากลเขาปฏิบัติอย่างไรนะครับสัญญาประกันชีวิตเลยครับก็คือการเซ็นชื่อว่าตกลงจะเอาประกันตราบใดที่ยังไม่จ่ายเงินสัญญายังไม่เกิดมีไหมครับว่าเซ็นแล้วจะต้องปรับว่าถ้าคุณไม่ประกันผมคุณต้องเสียเงินค่าปรับห้าล้านบาทมันอยู่ตรงไหนนะครับวิธีการตรงนี้มันต้องเถียงกันว่าทำผิดหรือทำถูกถ้ากรรมการไม่มั่นใจก็ผมจะพ้นสมัยแล้วมันไม่ทันแล้วมอบกรรมการเก่าให้กรรมการชุดใหม่ไปไปพิจารณานะครับถ้ามันถูกจริง กำลังนี้แน่นอนแหละกรุงไทยแอคซ่าเสนอมาห้าร้อยห้าสิบเท่าที่ผมรู้ข่าว ไอ้เจ้าเก่าก็เสนอมาเท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบนะครับ มันไม่มีที่ยุติถ้าบอกว่าประกาศก็ต้องมีว่าคุณประกาศวันที่เท่าไหร่เอามาให้อาจารย์ดิเรกเขาอ่านนี่ประกาศแล้วอาจารย์อ่านเสียนี่มันไม่มีให้อ่านทีนี้ไปเอาอะไรฮะไปเอาหนังสือถามบ้างถามมาเพื่อการใดอะไรก็แล้วก็สอบถามได้สหกรณ์ก็สอบถามก็ว่าไปแล้วก็เอาพวกนั้นมาจับแพะชนแกะแล้วก็มาทำสัญญาประกันภัยไอ้นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของของความถูกต้องนะครับอันนี้ก็ก็รับไปพิจารณาทีนี้ถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันบริสุทธิ์ถูกสุดได้บุญ ถ้ามันมีการกินค่าคอมมิชชั่นบาปมากเพราะเงินที่กินนั้นกินเงินของสมาชิก แทนที่เขาจะเสียห้าร้อยเขาต้องเสียห้าร้อยห้าสิบ ท่านดูดเงินสมาชิกไปห้าสิบบาทต่อหนึ่งแสนถ้าเขาล้านหนึ่งก็แปลว่าท่านดูดเข้าไปสิบแสนก็คือห้าร้อยต่อหนึ่งงวดครับอันนี้ผมว่าสหกรณ์ถ้าทำประโยชน์เพื่อสมาชิกต้องไปทบทวนนะครับแล้วตลอดเวลาบริหารกรรมการรับผิดชอบก็ทำไปแต่ผมฟังเสียงที่พูด ผมไม่เคยได้ยินใครพูดถึงสมาชิกเลยสิ่งที่พูดหนึ่งกรรมการใหญ่ที่สุดตัดสินแล้วจบใครว่าอะไรไม่ได้นะสองเซ็นสัญญาแล้วแก้ไขไม่ได้มีคำพูดอยู่เท่านี้ไม่มีใครพูดหรอกโอ้โหที่คิดน่ะมันดีที่สุดแล้วถูกที่สุดเป็นประโยชน์แล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วเชื่อผมเถอะพี่น้องไม่มีใครพูดครับผมสดับตับฟังแต่ผมถือไม่ใช่เรื่องของผมนะครับมันเป็นเรื่องของกรรมการชุดเก่ากับกรรมการชุดใหม่กรรมการชุดใหม่ผมว่าถ้ามองเห็นว่าเรื่องนี้คือให้ถือหลักอย่างเดียวที่ผมบอกว่ามันเป็นไปถูกต้องตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่ถ้าถูกต้องโอเคท่านก็แครี่กันต่อไปถ้าคิดว่ามันไม่ถูกไปอ่านดูรายงานการประชุมคณะกรรมการได้ครับว่าที่มาจากอำนวยการเนี่ยก่อนอื่นจะซื้ออะไรทุกคนผ่านระบบราชการมันต้องดูก่อนว่าไอ้เรื่องนี้ต้องซื้อโดยวิธีใดแต่วิธีที่คนทำมาหากินก็คือวิธีพิเศษเพราะพิเศษนั้นมันไม่ไม่ต้องสอบราคาไม่ต้องอะไรก็ได้แต่ว่าเขาจะให้ทำพิเศษได้มันมีเงื่อนไขนะหนึ่งมีคนผลิตในประเทศเป็นคนเดียวสองซื้อวิธีอื่นจะไม่ได้ผลดีมันจะมีขั้นตอนของมันไอ้ประกวดราคาประกันนี่มันไม่ได้ผลดีสู้เรียกมาสองสามบริษัทมาคุยกันแล้วได้ผลดีกว่าใช่ไหมนี่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ผมก็ขอเรียนที่ประชุมด้วยท่านประชุมไม่เป็นนะครับสิ่งที่ท่านพูดอยู่ตรงนี้กรรมการเขารับฟังเท่านั้นท่านลงมติไม่ได้ถ้าผมเป็นประธานนะถ้าผมเป็นประธานนะผมถ้าจะถามเรื่องใดผมจะถามว่าโอเคครับทุกเรื่องที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะถามมติให้แต่ขอถามผมนับองค์ประชุมก่อนครบร้อยคนไหมครับถ้าไม่ครบไม่ครบองค์ประชุมผมขออนุญาตปิดประชุมครับทุกเรื่องก็คุยกันไปเสียน้ำลายเปล่าถ้าเราจะทำอะไรสหกรณ์เราต้องเป็นมวยเราต้องบอกให้ยังไงต้องอยู่ให้ได้ร้อยคนนะเพราะเดี๋ยวจะลงมติทำอะไรก็ได้นะวันนี้ผมว่าก็พูดกันไปฟังแล้วก็อยู่ที่สำนึกและจริยธรรมของคนที่เกี่ยวข้องว่าจะดูแลเรื่องนี้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกขอบคุณครับ
ต้องมี สมาชิกเราเจ็ดพันกว่าคนแล้วมีความสุขท่านครับท่านจะลงแล้วนะครับท่านทำเถอะครับ ผมไม่มีประโยชน์หรอกแต่ผมได้ส่วนลดทุกวันผมเสียปีละ หกพันห้าสิบ บาทปีหน้าอาจจะแค่ สี่ร้อยแปดสิบ ก็ได้ คือผมคนเดียว นะครับถ้ามีโอกาสนะครับไปทบทวนกันใหม่ได้ไหมไอ้ที่เงินเอาคืนขึ้นมาหรือมีปัญหาอะไรครับเคลียร์ แต่ผมไม่รู้นะครับที่ลือๆกันอ่ะ ทำให้ทุกคนมีความสุขได้ไหม สมาชิกจะได้มีโอกาส ถ้าเป็นตัวแทนจิตอาสาจิตสาธารณะต้องเต็มใจทำสิครับ อย่าไปคิดว่า เงินใต้โต๊ะเงินบนโต๊ะผมว่าท่านไม่คิดหรอก ท่านกล้ามาท่านมาอาสามาจิตสาธารณะสาธารณะมาท่านต้องเปลี่ยนนะครับทบทวนได้ยังมีเวลาหายใจยังมีโอกาส เพราะต่อไปเนี่ยปัญหาต่างๆที่ ไปบอกลูกบอกเมีย happy ท่านทำนะครับ ผมขอร้องนะครับด้วยด้วยความจริงใจสองท่านเนี่ยดีมากแต่ผมกราบไหว้บูชานะครับผมเคารพแต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับ ทำนะครับท่านเป็นประธานเนี่ยจะลงแล้วเนี่ยผมขอร้อง
ครับ ครับขอบคุณมากครับอันนั้นเดี๋ยวผมรับไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเรื่องนี้ฝากให้เนื่องจากว่ากรรมการชุดนี้หมดวาระก็ฝากกรรมการชุดใหม่พิจารณาต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ ครับส่วนเรื่องตั้งกรรมการนั้นตอนนี้มันต้องใช้มติที่ประชุมนะครับเพราะว่า เรื่อง กรรมการตรวจสอบมันต้องใช้มติที่ประชุมว่าให้เห็นชอบให้ใครเป็นได้อะไรเป็นอย่างเงี้ยถ้าประเด็นที่จะตรวจการได้นะครับครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับปิดประชุมครับ
คือที่เป็นข้อสังเกตว่าท่านชอบเลื่อนมาเวลา